กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อเนาะกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งเอื้อยหมอนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เนาะหลายๆคนก็คือที่จื้อได้เนาะที่บ่าวต้าเอาเงินให้เพิ่น100,000เนาะมาซื้อแพยางเพิ่นว่าเพิ่นได้เงินเนาะของบ่าวต้าแล้วเพิ่นสิซื้อแพยางเฮ็ดเฮือนเฮ็ดตู้เป็นกระท่อมเพิ่นใหม่เพิ่นว่า บ่าวต้าก็ได้บอกกับเพิ่นเนาะมื้อนั้นว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็สิมาอัปเดตเนาะสิมาเยี่ยมมาคอยใหม่แต่มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็ ถือว่าได้ลงมาเยี่ยมมาคอยทางครอบครัวของเพิ่นแล้วเนาะแต่ลงมาก็บ่เห็นอีหยังพ่อแม่พี่น้องแปลนจ้างป้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปู้ว่าก็จังใดเพิ่นได้เฮือนใหม่เฮือนงามแท้จริงแล้วบ่เพิ่นย้ายไปเฮ็ดอยู่สิใดพ่อแม่พี่น้องก็ลุ้นชมเบิ่งนำกัน แต่จุดที่บ่าวต้ายืนอยู่ตอนนี้น่ะ จุดบ่อนเถียงเก่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแปลนจ้างป้างอยู่เนาะ บ่าวต้า เพิ่นว่าเพิ่นเว้านำบ่าวต้าเพิ่นว่าเพิ่นสิย้าย มาเฮ็ดบ่อนนี้เพิ่นว่าเนาะ กระท่อมเพิ่นน่ะบัดนี้บ่เห็นเนาะแต่เห็นกระท่อมหลังหนึงปูนอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องแต่บ่มุงแพยางเนาะ มุงสังกะสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสรุปแล้วเป็นเถียงไร่เถียงนาของเอื้อยหมอนเพิ่นแท้จริงบ่เนาะตัวที่ว่ามุงหลังกะสีเถียงใหญ่เจินเทินหลังนั่นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า บ่าวต้าก็บ่ได้เข้ามาหลายมื้อเติบแล้วเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เดี๋ยวบ่าวต้าสิถ่ายบรรยากาศนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้รู้สึกว่าโล่งขนาดเนาะเป็นจางปางอยู่พี่น้องเอ้ยน้องเป็นจึงปึงจางปางอยู่บ่มีอีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแต่ล้อเข็นกับกระสอบปุ๋ยเนาะแล้วก็หมอนหน่วยหนึงจอกตุกน้ำเนาะ โอ้ยเจ้าของอยู่ไสเด้นี่ฮะ โอ้ยเนาะ แม่นไปทางใดเบิดอันนี้ เพราะว่าเพิ่นเว้ากับบ่าวต้าว่าเพิ่นสิซื้อแพยางมาเฮ็ดเถียง ไม้เถียงน้อยอยู่บ่อนนี้พ่อแม่พี่น้อง แต่มามื้อนี้บัดบ่เห็นอีหยัง โอ้ยเนาะ ปะโธ่ว่ะ เนาะแต่ก็ มีแต่เถียงหลังใหญ่เจินเทินหลังนี่พ่อแม่พี่น้องก็มานำกันกับบ่าวจิตบ่าวเสียนเพิ่นพร้อม
เอ้า เดี๋ยวป้านี่ว่าตัวไหนวะ
โดยสบายดีบ่าวจิตบ่าวเสียน
โดยสบายดีโดยสบายดีเนาะ
โดยพี่น้องสบายดีเด้อเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้บ่ตายุงกัดเด้บ่ตาไอ้ตอนนี้
จังได๋บ่าวเสียน ยุงกัด
แม่นเริ่มค่ำเลยเด้นี่เนาะ
บ่าวแสนเถียงไผหลังนั่นน่ะ
ก็เป็นเถียงของไอ้มอนเพิ่นนั่นแหละบ่ตาเอ้ยเพราะว่าเพิ่นย้ายจากนี่ไปหานี่เนาะเฮานี่นะ
โอ้ โว้ยเนาะแสดงว่าบ่ได้เห็นเถียงน้อยเพิ่นแล้วฉบับนี้
แม่นแม่นแต่ใครกลัวอ้ยู่เก่าอยู่ใต้เนาะ
โอ จ้าเจ้า
ก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่บัดนี้นะ
แม่นแม่นไปจะไปถามน้ำกันเนาะว่า
เบิ่งเนาะ โดย
จังไดคือได้เถียงไม้เถียงงามแถวบาทนี่นะมือก่อนคือว่าสิเฮ็ดเถียงน้อยกระท่อมน้อยเนาะโอ้ยบ่แม่นถึกเลข6โตบ่พ่อแม่พี่น้องคือมีเงินเฮ็ดเถียงไม้ไว้แท้นี่เนาะ โป๊ด นั่งพร้อมหน้าเพียงตาเอาสบายดี
สบายดี
โอ้ยคือว่าอารมณ์ดีแท้บัดนี้ เจ้าเจ้า
อารมณ์ดี
ไม่ชื่อไม่ใช่อันนี้
โอ้เจ้าเจ้าเอาเนาะนี่ไม่ก่อน โอ้ยมาเถื่อใดก็หัวสะอื้นสะอื้นเพิ่นก็ได้ โอ้เนาะเถียงของเอื้อยบ่บัดนี้นี่
โดย
โอ้ยเนาะ
ได้เที่ยงงามเลยเนาะนาง
แม่นทั้งนี้น่ะสังกะสีพี่น้อง
โดย
แต่ทั้งนั้น มุงพยางเนาะโอ้ยยังเป็นเอกลักษณ์อยู่จ้ะ
พอ
ชื่อมาเพิ่มเด้อไปเด้อบ่าวเอ้ยไปเด้อ
เอาเนาะโอ้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้นอนได้ไหมเนาะ
บ่ไปเด้อ
ตื่นแล้ว
ตื่น
เจ้าเจ้า
ตื่นแล้วไปเด้อนาง
กะจังได๋เอาเงินไม่ใช้ซื้อสังกะสีนี่ ฮะ เงิน
มีเงินแล้วไปเด้อนาง
เงินอันบ่แสนเพิ่นมาให้บ่หรือจังไดนี่
เพิ่นชื่อมาให้
โอ้ยันว่าถือเลขถือหยังสิดอก
โอ้ย
โอ้ปลุกได้จักมื้อแล้วอ้ายเอ้ยนี่
ไหนกำลังได้3 มื้อ
3 มื้อ
มานี่
โอ้ปลุกได้3มื้อนี้
โดย
เจ้าเจ้าเนาะ โยยันว่านี่แล้วสิดอกยันว่านอนรับพันดีบัดถือเลขมีเงินมีคำปลุกเถียงใหม่ โอ้ผู้ใดเฮ็ดให้เนี่ยปลุกเองบ่
บ่เฮ็ดกับอาว
บ่าว
เฮ็ดกับอาว
โดย
โอ้
เฮ็ดสองคนกับอาวไปเด้อ้
กะ โอ กะได้เป็นลูกไม้ลูกมือช่วยเพิ่นแหละเนาะกะจังได๋บัดนี้พอฮู้วิธีขึ้นหลายอยู่บ่
โดย
เออ
พอฮู้วิธีขึ้นหลายอยู่บัดนี้เนาะ
โดยไปเด้อ
เพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นปลุกบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นได้เนาะ
โดย
เจ้านอนก็บ่ได้พันดีหยังบ่นอนเถียงใหม่นี่
บ่บ่
บ่ได้พันหยัง
บ่ไปแล้วนะ
โอ้ยเนาะ
บ่ได้พันหยังนะลูกเนาะ
บ่ได้พันหยังเพิ่นว่า
บ่เห็นเพิ่นสิบอกเลขบอกเบอร์หยังนะลูกเนาะ
บ่เห็นบอกเลขบอกเบอร์หยังเพิ่นว่า
โดยไปเด้อ
โอ้ย ขี่ตะไคร้ขี่ตะพื้นนี่ก็เอาขึ้นมาตบอยู่เทิงเลยเนาะนี่ บ่
เออ
แต่ข้าวพ่อข้าวแม่นี่ มันสิมีขอบเนาะ
โดย
ขี่ตะไคร้นี่สิมีขอบมีหยังพี่น้อง
ไปเห็ดขอบเห็ดเห็บนะเนาะนาง
จังได้แบบ คิดประดิษฐ์ขึ้นเองแล้วบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้เนาะคักๆๆแน่นอนหลายพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งเนาะสิเบิ่ง รอบๆเถียงเพิ่นก่อน
ลงรถ
หากได้ 2-3 มื้อเนาะ
โดย
โอ้น้ำนี่ตักมาใช้ซะนี่
มันจะนอน
มาแต่นอง
โดย
โอ้เบิ่งเลาะให้เบิ่งให้มันรอบๆก่อนพี่น้องเอ้ย
เลาะรถเลาะรถ
โอ้เพิ่นก็เอาสังกะสีอันโซ่ไว้เนาะทางหน้าเนาะ ทางหน้านี่เอางามๆไว้ก่อนเพิ่นว่า โอ้เนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิปลุกบ่นั่นเนาะบ่ต้ามาบ่เห็นบ่ที่เพิ่นชี้บอกห่วยตกใจแล้วเนาะ
เออบ่เห็น
อยู่ไสวะ ก็ดีใจบ่บัดได้เถียงใหญ่ขึ้นแล้วนี่
เออดีใจ
โดยไปเด้อ
นอนก็อุ่นกว่าหลังนั่นอยู่เด้เนาะ
โดยไปเด้อ
ว้ายว่าเพราะว่า ตอนนั้นช้างเนาะน้ำหมอกตกใส่กระชอดพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ้ยว่า ก็ดีใจเนาะเอ้ยเนาะ
เออดีใจอยู่
ดีใจนำเอ้ยเพิ่น ก็ จังซี่แหละได้เถียงไม้เถียงงามแล้วก็ แฮงให้มีแฮงอยากสู้ขึ้นไปต่อได้บาดเลยเนาะบุกบืนได้บาด
โดย
ได้ให้หน้านี่ดำแล้วเรียบร้อยบาดนี่
ยัง
ยังบ่แล้วอยู่โอ
บ่มีกา
้
โอ้ยเมื่อยน้ำกาแล้ว
เบิดกล้าบัดนี้เนาะ โอ้เพิ่นว่าบัดนี้เบิดกล้าพี่น้องเอ้ยอุกใจเพิ่นว่าเนาะเจ้าเจ้า
อกใจเลย อกใจน้ำกาแล้ว
อุกใจน้ำกล้าน้ำมุ่งเนาะเบิ่งเดี๋ยวบ่ต้าก็สิหาบอลตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังได๋สิตั้งอยู่บ่นี่เนาะบ่แม่นสิล่มตึ้มล่มจักอันนี้
คันบ่เอาขู่หน่วยใหม่อีก
ได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
ได้อยู่เด้โอ้ยคักแล้วคักแล้ว <laughs> สิพากันเฮ็ดกินหยังอันข้าวแลงมื้อนี้ฮะ
ยังบ่มีหยังกินไปเด้อ้
โอ ยันว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดแลง
บ
มื้อแลงนี่ต้มไก่แล้วเนาะสลอง
่ <laughs>
ได้เถียงใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยไปเด้อ
โธ่เนาะมาบัดนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเนาะทางครอบครัวของอ้ายของเอื้อยเพิ่น
โดย โดย
บัดอ้ายเพิ่นได้ไปทางใดอันซุมอ้ายเพิ่นนั่นผู้นี้
โอ้เพิ่นเมื่อบ้านนอนบ้านเพิ่นน่ะ
เมื่อบ้านแล้วเมื่อตะเวน
โอ้มื้อนอนบ้านบ่ผู้นั้น
โดย
โดยเมื่อตะเวน
มื้อนอนกับไผน่ะ
นอนกับพ่อผู้นี้แหละเพิ่งพ่อเพิ่งหยานี่แหละ
เลี้ยงจะน้อยพุ่นนะพุ่นนะ
โอ้แสดงว่ากับปู่บ่
โดย
โดย
เจ้าเนาะเอื้อยเพิ่นเอิ้นปู่เลยพี่น้อง
โดย
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า ก็บ่แลงนี่ก็เนาะโอ้ยแฮงนอนอุ่นที่ชุยแล้วจ้าพี่น้องบาดนี้ก็ยามลมมานี่ลมมันมาทางนี้นี่ต้องได้ขังพาได้เนาะ
โดย
โดย
คัก
เคยบัดนี่แหล้วมือ
คักอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นนี่เป็นคนอารมณ์ดีเนาะโอ้
โดย
มาเยี่ยมมาเว้ามาโอ้มาลมกับ
กูชิมวนด้วยนะ
หัวไปนำพี่น้องเอ้ยโอ้ว่าคักขนาด
นะอย่าหยุบมือนะลูก
ได้ตั้งชื่อให้แล้วบ่นี่ลืมชื่อได้นี่เนาะชื่อจังได๋นี่
ชื่อวิยาบ่
วิยา
ชื่อน้องวิยาเนาะ
โดย
โดย
โอ
โดยโดย้
ชื่อน้องวิยาเพิ่นว่าชื่อคักขนาดเนาะ
โดยไป
อ้าวเขาตั้ง
บัดผู้ใดชื่อพายุนะผู้นี้บ่
นี่เด้นี่
นี่แหละผู้นี้แหละ
โอ้
บ่อยู่นำแม่นี่
แม่นลีพ่อแม่พี่น้องพายุสมชื่อลีหอบเทียงมาทั้งนี้บาทนี่เนาะ คักแล้ว ก็จังได้เป็ดไก่ก็บ่ได้มีเลี้ยงบ่นี่
บ่แล้วบ่มีแล้วเนาะลูก
อยากได้อยู่บ่เป็ดไก่มาเลี้ยงนี่
อยากได้แล้วเนาะ
โอ้ยไปขุดแย่มาขายเบ้าเด้อเนาะ
<laughs> ไปขุดอยู่ใจเด้
จังว่านี่แล้วเนาะ
ควยหมู บ่ยามนี่ซ้ำเอ้ยเอ้ย
โอ้แย่นี่มันมักออกยามใด
ยาม
มันทมควายยาม
ยามเฮาเดือนหนึ่งเดือนสองยามเฮาเกี่ยวข้าว
มันเปิดหูมันยาม
โอ้
ยามแรง
เพิ่นถมไว้บ่
โดย
ยามนี่มันทมควายไว้
แย่นี่มันเป็นควยแบบคือจิโร่นี่บ่
มันเป็นฮู
โอ
มันทม้ยามนี่ทมควายมัน
มันมาท่อมยามนี่บ่อยากเห็นยามนี่
ถมเนาะ เจ้าเพราะว่ายามผลเนาะ
โดย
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 ยามนั้นแหละเปิดหูมัน
เจ้าบ่ตากะมาโอ้มาลมกะเว้าเป็นกันเองที่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กะโอ้แสดงว่าอันบ่าวแสนเพิ่นซื้อมาให้สังกะสีนี่
โดย
โดย
โอ้เนาะเพิ่น จังได๋เพิ่นใช้รถไปทั้งมาส่งนี่
ประเทศรถใหญ่
โอ้เฉพาะแล้วบ่แสนกันเนาะเพราะว่าแต่เก่านี่ถ้าเป็นชื่อเข้าคลองหลายๆนี่เพิ่นต้องส่วนนะว่านะ
<laughs> โดย
<laughs> เพิ่นใช้รถใหญ่มาเลย
โดย
สังกะสีแล้วก็พาไม้กระจาดเนาะ
โดย
โอ้สังกะสีพาไม้กระจาด
โดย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 
ถ้าเลี้ยงไก่นี่เหมาะเลยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนอนไร่นอนนาสิเพราะว่า
โดย
ดินเพิ่นกว้างนะ
โดย
แต่ก็ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะให้มันลงไปเก็บข้าวเหียน้ำคันไร่คันนาพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
คักแล้ว กะยังสิมีแผนเกาะออกไปต่ออยู่บ่หรือว่าหยุดชำนี้พอชำนี้
โอ้ยก็ได้ชำนี่แหละ
แล้วเนาะยันว่ายังสิเกาะออกไปอีกอยู่เนาะ
โอ้ยเกาะไปอยู่ใช้อีกเด้อยู่นี่เด้ เงินบ่เพียงพอ
แต่ระวังได้ดิเนาะเป็นตาฮักอยู่เลยพ่อพี่น้องเนาะ
ยังห่างบ่
อ่อนเมือบเมือบอยู่นี่
เออยังสิแถมอยู่เนาะ
ไม่หลายอยู่เนาะไอ้เนาะ
ยัง
โดยไปเด้อ
ต้อง
แถมอยู่
แถมมาได้
โดย
FC เพิ่นยังเว้าอยู่เนาะว้ายว่า
เออ
แนะนำมาผัวเพิ่นนั่นให้เฮ็ดอันเทียงเฮ็ดหยังให้เก่งๆให้ขยันได้เด้อเพิ่นว่า
โดย
<laughs> เนาะก็หน้าน่ะเป็นจังไดจังบ่แล้วนะ
บ่มีก้า
บ่มีก้าเบิดก้าเนาะ
โดยโดย น้ำก็บ่มีก้าก็บ่มี
โดยเพราะว่า พลน่ะตกคู่มือคู่แรงแต่ตกน้อยๆพ่อพี่น้องบ่ยอบซอบแซบผ้าเหลื่อมผ้าดังมาแล้วก็
น้อยๆบ่พอแห้ง โดย
จักเชียไปใช้เบิด
วางไปนะ แม่เมื่อคืนนี่ก็โหยเนาะตึมทับตึมทับมาแล้วก็จ้อยไปเลย
แล้วไปทางไหน
ไปทางใด
โดยเดี๋ยวให้อีเลยเพิ่นกินข้าวแล้วบ่เนี่ยแบบว่า
กินแล้ว
ย่ำมาบ่หรือว่าซื้อข้าว
โดยยามโอ้ยเอาเงินไปใช้เด้เปล่า
ยำเอานี่แหละ
เนาะ
ยำข้าวหมกนี่แหละ
ย่ำแล้วก็มุกใส่ใบตองเลยเนาะ
บ่ต้องเลี้ยงบ่ต้องนั่นปรุงเอา
โดย เอาเงินมาแต่ใช้เด้ซื้อเด้นะลูกนะ
เนาะ ยันว่านี่แล้วเนาะ
จิเบิดข้าวนี่ก็จิเอาหยังซื้อหน่อยหนึ่งนะลูก
โดยโอ้ข้าวอันที่บ่แซนมามื้อนั้นก็ยังเท่านั้นเนาะ
ดีๆดีๆโดย
โดย
โดยอ้ายได้เฮ็ดหยังแน่จ้ะมื้อนี้
บ่มาแต่ห้างสีกันนี่
โอ้มาแต่หากิซี่แสดงว่ามื้อนี้ไปหากิซี่เนาะ
โดย โดย
เจ้า
ได้กระตาหนึ่ง
ไปตาหนึ่งก้าวเอาได้จักโลนะ
ไปว่าสาม
ได้บ่3 4นะประมาณนี้นะ
โอ้ประมาณ 3-4 โลเนาะโลนึงเท่าไหร่ก็
โดย โล18
โล 18,000 พ่อแม่พี่น้อง
โดย
ป้าโตเนาะก็ถือว่า ได้หลายเติบจ้ะเนาะได้ข้าวอยู่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำอยู่ได้เนาะ
โดย
โดย
ขึ้นบ่อ้ายหากิซี่นี่
บ่ต่อยเอา
โยยันว่าขึ้นเนาะระมัดระวังได้ขึ้นไป
แต่ว่ามันต่ำก็ขึ้นเอา
ต่อหัวเสือหุ่มใส่บ่แห้งไงเนาะ
โดย
ก็ได้เห็นทั้งต่อทั้งพระเจ้าอยู่บ่ไปหากิซี่ก็
เคยเห็นอยู่
เห็น
แบบ ไปหากิซี่นี่ อุปสรรคในการเก็บกิซี่หากิซี่นี่แม่นหยังนะ อุปสรรคที่ว่าในการหากิซี่นะแบบย่านตอบ่เป็นพิเศษย่านบ้งบ่เนี่ยนี่นะ
เออแบบนั้นแหละ
เนาะ ไปนี่ขึ้นไปกกไม้นี่เคยกำบ้งกาบบ้งหยังอยู่บ่
เคยพ่ออยู่นะ
ย่านบ่
ย่านอะไรบอกนี่แห้ง <laughs> ย่านได้
โอ้เนาะแสด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วงการ
งว่าอุปสรรคของอ้ายเพิ่นนี่ก็คือบ้งกาบพ่อพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ย่านได้
โดยไปเด้อ
ย่านเนาะ
ย่านและบงกาบบงกาบบงกาบ
บัดเอื้อยเด้จ้ะ
ย่านคือกันนั่นแหละกระบงกันนะคะ
ย่านเนาะ
โดย
งานที่ว่าถนัดนี่แม่นอีหยังเอา ที่ว่าถนัดเฮ็ดถนัดหาเอา
เออขนาดหาสอบหาขาย
ก็หาเบิดนั่นแหละ
โอ้บ่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนาะที่ว่าถนัดหรือว่ามักนะ
หาเห็ดหาฮ้อนขายเลยนะ
มักขายเครื่องบ่
โดย
เพิ่นก็มักขายเครื่องเนาะก็น้องเพิ่นก็กินจี้กินนมบ่พี่น้องเอ้ยทั้งอ้ายเด้มักเฮ็ดหยังหลายที่สุด ฮะ ต้องมีตัวมักได้เนาะมันจังแบบฮู้ว่าตัวเองนี่มีความฝันอหย่างเนาะมักเฮ็ดอีหยังพ่อพี่น้อง ลองเว้ามาเบิ่งเนาะตัวใดอันที่ว่ามักอะนะ เนาะบางที่พ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เพิ่น รับชมอยู่ตอนนี้เนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมอยู่บางที่เพิ่นอาจสิมี คำแนะนำดีๆเนาะถ้าว่าแบบมีความฝันอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่อะนะมักในสิ่งที่ว่าตัวเอง อยากเฮ็ดเนาะ กะสรุปแล้วนี่บ่มีแนวมัก
บ่มีนะ
บ่มีแนวมักพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ โอ้ย <laughs> บ่มีแนวมักซ้ำบาดนี้ โดยมักแต่เอื้อยแล้วซะเนาะ <laughs> มักแต่เอื้อยเพิ่นนี่แหละฉัน เนาะ กะมามื้อนั้นเนาะกะแบบมาเทื่อแรกนะของบ่าวต้าก็เพิ่นกะ ยังเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดทางอ้ายเพิ่นก็เนาะก็มามื้อนี้ก็ถือว่าเริ่มสนิทกันขึ้นไปอีกขั้นตอนนึงเนาะทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่เว้าดอกแต่ใดมานะอารมณ์ดีแต่ใดมานี่ฮะ <laughs> บ่แม่นเพิ่นท่านบ่จักเป็นผู้เฮ็ดเถียงนี่กันนี่ฮะ ได้จับหยังช่วยเขาเจ้าอยู่บ่นี่
โอ้ยก็จับเบิดหั่นแหละเนาะหันได้เห็นแล้วก็
นี่ชาซี
มุงจักรชีแล้วก็ปูอันนี้นี่นี่นี่แม่นเบิดแหละเฮ็ด
เนาะ
ช่องผู้เมียอันนี้หั่น
แม่น ต้องขังๆพร้อมได้เนาะบัดหลับบัดนอนกลางกลางคืนเนาะประชังเดียวเข้ามาบัดเห็นนอนกองจนพูนอยู่บ่ได้เลยเนาะ
<laughs>
ต้องขังพร้อมได้ แต่ยามลมมาแห้งๆนี่ก็แนะนำอยากให้เอาลงดังอยู่ตารางจ้าขี้ตะไคร่นี่ก็เนาะ
โดยอันนี้ฝนตกวันแล้วก็เห็นมีโอ้ยกูหนึ่งข่าวกูว่าชิ้นหนึ่งยากกันเบิ่งกูก็ปานกีตะไคร้
ต้อง เอาขึ้นมานี่ก่อนได้ป่ะฉันเอา
โดย <laughs> เรียกว่า
แต่ ถ้ายามแรกนี่แนะนำให้เอาลงเอาไว้ตารางเด้อ
โดย
เพราะว่าด้วยลมเปื้องมาซัดเข้าพาแล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> โอ้ยว่า
ลงตารางหมดแล้ว
แม่นต้องเอาลงไว้ตะลุมตารางเนาะเพราะว่าเถียงน้อยๆนึงอะนะ
โดย <laughs>
แต่นี่มันก็กรีดแล้วตั้งแต่
โดย
หน่อยผู้นี้บัดใหญ่ขึ้นมาอีกบัดคานไปจับพื้นจับไผ่เดเข้าพานะบ่แห้งพี่น้อง ว่าสรุปแล้วบ่แรงนี่ยังบ่มีเป้าหมายว่าสิกินกับอีหยัง
บ่
โอ้เนาะกลับไปก้านแมงกะแตนเนาะกินกับป่าบ่ใช้ป่า
โดย
เบิดแล้วโอ้ยเบิดแล้วก็ว่าสิกินกับป่าเนาะ
<laughs>
<laughs> เบิดแล้วเพิ่นว่า
เบิดแล้วไปเด้อ บ่มีหนึ่งแล้ว
การตะตอกแทนไปแล้วแต่เลย
กะ เคยกินอยู่บ่ ขนมแบบแนวแซ่บๆแบบฮอทดอกลูกซีนมาหยังนี่เคยกินอยู่บ่
บ่ไปเด้อ
เคยกินอยู่ไส
อืม อยู่ใช้เอา
ฮะ
เขา
อยู่ห้างเขาเอาเงินมาได้ใช้ซื้อ
อยู่ห่านเขา
เป็นยังพอเฮา
เอาเงินนะพ่อหาเงินมาได้ใช้
ขายตะขี้
โอ้ขายกี่ซีเพิ่นว่าเนาะเก็บกี่ซีนำพ่อก็บ่เป็นแม่นบ่
เป็น
เป็นโอ้ฉันเป็นแล้วโอเคฉันเนาะได้กินขนมอยู่แต่ว่าเก็บบ่เป็นแล้วเช้าเด้อเนาะบ่ให้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะกะเว้าหยอกเว้าหัวกันดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ลำบากอยู่นะ แต่เพิ่นก็บ่เคยคิดสิว่าแบบเศร้าโศกโงเหงาหยังเนาะเอื้อยเนาะ มีแต่ว่าสู้ๆเนาะเอื้อย
โดย
สู้ไปอยู่แบบซี่แหละนะ แต่บ่ให้คิดได้ว่าเนาะ มีส่ำนี้แล้วก็พอแล้วนะ มันยังบ่พอเนาะ <laughs> ก็คิดอยากได้อยู่บ่แบบเฮือนใหญ่ๆมีรถมีหยังคิดเนาะ
<laughs> โอ้ก็ขุดแล้วเออโดย
ก็คิดอยู่บ่ว่ามื้อหนึงต้องเป็นของเฮานี่
ขุดแล้วหัน
คิดบ่
ก็คิดแล้วเนาะนาง
มันต้องอย่างซั่นเนาะ
ขุดอยากได้เบิดแล้วครบบ่แล้วอีหยังกันเนาะลูกนะอ่ะมันบ่ได้
มื้อนี้ แม่น ให้คิดใส่จ้อๆแล้วนะเนาะ
<laughs>
มื้อก่อนนะเนาะเอื้อยยังนอนอยู่กระตูบหลังนั่นอยู่นะ
โดย
บัดนี้ก็ใหญ่เพิ่มขึ้น2เท่าแล้วนะ
โดย
ก็ให้คิดซำนี้แหละ อีกปี2ปีข้างหน้าเนาะชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอนได้ถ้ารวยก็อย่าลืมน้องเด้อ
โดย
อย่าลืมได้
<laughs>
กลายไปบัด
บ่ลืมดอกบ่เด้ออันเห็นก็สิฮ้องอยู่ว้ายมากินต้มเป็ดว่านี่
พอ ใครอยู่ซั่นแบบซั่นว่าบ่แน่ได้พี่น้องบ่แลงนอนหลับ ผันเห็นเลข6โตเฮ็ดจังไดเนาะฟาดใส่400ล้าน800ล้านบัดสิขี่รถเบนซ์รถฟอร์ดรถกระบะ
โดย
ควันกุ้มๆใส่นี่ก็บ่ได้เนาะตีนหัวยางหัวแน่ๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่ากะ
เฮ็ดจังไดเด้จะขี้รวยนะโมนะลูกนะ
แม่นแม่น บ่หยอกบ่หัวกันดอกแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ซำนี้แหละพี่น้องเฮ็ดให้ก็ดีใจแหละซำนี้หั่นน่ะนะ
โดยก็ดีใจเนาะเอื้อย
โดย
ก็บ่คิดว่าสิได้ปานนี้เนาะ
โดยที่ว่าสิอยู่แต่กระเทิบแบบนั้นแหละบดปีบดชาติ
โดย บ่ปีบ่ชาติแต่ก็ คือเว้าเนี่ยเนาะคนเฮามันก็ต้อง
โดย
บุกบืนเนาะเฮ็ดขยันเฮ็ดขยันหานะทางอ้ายเพิ่นก็ให้เก่งๆขึ้นกว่านี้นะ
โดย โดย
ในการแบบปลูกเฮือนสร้างชานก็ต้องให้เป็นเนาะต้องให้กุ้มตัวเองบ่ต้าก็เป็นแต่บอกอ้ายเพิ่นชื่อได้เนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นดอกเฮ็ดเฮือนใหม่เฮือนงามคือเจ้า
อยู่ดี
แต่ว่าถ้าเฮ็ด
อยู่ดี
ซำนี้นี่ก็ พอเฮ็ดได้อยู่พ่อแม่พี่
อยู่ดีอยู่ดี
โดย
น้องเอ้ย
เข้า
ก็
บ่ได้อยากกินอยาก
พ่อแม่ทั้งเอื้อยเพิ่นนี่เสียบ่หรือว่ายังจะว่ามื้อยังเนาะทางอ้ายเด้
ยัง ยังเบิด
ยัง
โอ้ยังเบิดเนาะ
เพิ่นนะ โดย
เอาคือได้ยินเจ้าเว้าว่า
พ่อค่อยตาย้เครื่องพ่อเครื่องค่อย
โอ เนาะ พ่อเสียนะ
เมียเสีย
โดย
โอ้ทั้ง
พ่อเฒ่าทางเมีย
พ่อเฒ่าน่ะเสียเนาะ
โดย
เจ้าเอาก็เสียอกเสียใจนำเนาะ
โดย โดย
โดยก็พอแล้วล่ะว่าบัดนี้เรื่องลูกเรื่องเต้าก็สิบ่มีเพิ่มแล้วว่า
บ่
พอแล้ว
เอาอย่าละ
ก็มียาคอกยาคุมไม่เฮ็ดหมอกเฮ็ดมันอยู่บ่ล่ะ หือ
ก็มีอยู่แล้วคันยังบ่ได้เป็นอันนั้น
โอ
ข่อยยังบ่ได้
้
คุมมา
กิน
โดย
พอแล้ว
บ่แม่นกลางคืนมาบัดปูไตอยู่เพียงเนาะบ่ได้เด้
พอ
เนาะยันว่า ไปซั่นเนาะก็โอเคได้ซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเออสบายดี
ก็ มามื้อนี้เนาะก็มาเยี่ยมยามทำข่าวมาโอ้มาล้มนั่นแหละเนาะก็คือเคยเว้ากับเอื้อยเพิ่นแล้วก็กับพี่น้องเพิ่นแหละเนาะว่าสิเข้ามาเยี่ยมมายามนะถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดคือเพิ่นเว้าบ่นะเพิ่นสิได้ซื้อแพยางมาเฮ็ดกระท่อมน้อยตูบใหม่บ่นะมาวันนี้มันแฮงกว่าเก่าเนาะ
โดย
แฮงใหญ่กว่าเก่านะมีสังกะสีใช่พร้อมบัดนี้ โอเคบาทนี่เนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าเก็บเงินเก็บคำได้ก็ซื้อ
โดยโดย
เทื่อละแผ่นไอ้เด้เจ้าก็ขายจีซี่ได้ก็ ซื้อเทื่อละแผ่นสองแผ่นสินะ ถ้าสมมุติขายจีซี่ได้เทื่อละแสนเทื่อ50-60สินะก็ซื้อมาเทื่อละแผ่นเทื่อละแผ่นมันก็พอเลยเนาะ
โดย
<laughs> แต่ก็คือว่าอะไรเอื้อยเพิ่นบัดซื้อข้าวนำพร้อมนะ
ชื่อเขานะ
แม่นๆก็
อ้าย
เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ยชีวิตคนเฮาเนาะต้นทุนมันบ่คือกันแต่ก็บ่ให้ท้อบ่ให้ถอยเด้อ
โดย โดยโดย
โดย
สู้ๆได้เด้อโดยเนาะก็คือสิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไว้พบไปพ้อเนาะกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย โดย
เนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป
โดยโดย
โดยโดย
จังใดก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
สู้ๆเด้อเนาะเอื้อยเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
เจ้าสบายดีเด้อเนาะบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง
ดีสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
โดย